เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ
และศิลปินรับเชิญก็อยู่กับเราแล้วฮะคุณแหนมรณเดชและคุณเต็นธีรภัคครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้โหพี่แหนม
ดีใจเลยครับ
<laughs> บอกกับพวกเราฮะว่าคุณตื่นดีแล้ว
ตื่นดีแล้วครับสดชื่นมาก
<laughs> ผมชอบเวลาเห็นพี่น้องศิลปินในรายการเช้าๆเนี่ยนะเพราะว่าปกตินักร้องนักดนตรีเนี่ยนี่ไม่ใช่เวลาตื่นเลยฮะ
ค่ะ ถูกนอนดึกแล้วก็จะตื่นสายๆหน่อย
วันนี้มากับคุณเต็นธีรภัค
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ต้องบอกเลยฮะประวัติยาวเหยียดมากยาวจริงๆฮะคุณผู้ชมครึ่งหน้าเลย <laughs> ถือโอกาสเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเลยฮะว่าคุณเต็นธีรภัคเนี่ยก็คืออดีตสมาชิกวงสมายบัฟฟาโล
อ่า
ผันตัวเองมาเป็นศิลปินเดี่ยวครับแล้วก็มีผลงานเพลงมากมายครับไม่ว่าจะเป็นนับหนึ่งหนึ่งในล้านโอ้โหเพลงฮิตทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็แต่งเพลงให้กับศิลปินมากมายแคลอรี่บราบาแพรวธนิตกุลร่วมงานกับคุณหนึ่งณรงค์วิทย์แล้วก็มีเพลงประกอบละครในช่องสามเราหลายเพลงเลยทีเดียว
อืม
ไม่มีเหตุผลครับเพลงประกอบละครรักประกาศิตขอโทษจริงๆเพลงประกอบละครสามหนุ่มเนื้อทอง
อ่า
จะเป็นเธอได้หรือเปล่าเพลงประกอบละครรักไม่มีวันตายนะฮะฉันทำผิดไหมเพลงประกอบละครแฝดนยะใจฉันเป็นของเธอเพลงประกอบละครเงารักลวงใจคืออ่านเครดิตเนี่ยหมดไปครึ่งเบรกแล้วนะฮะ
หล่อเลยพี่เต็น
วันนี้กลับมาพร้อมคุณแหนมรณเดช
ครับ
ค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วคุณสองคนเนี่ยเคยร่วมงานกันเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
ใช่
เล่าให้เราฟังครับ
จริงๆพี่เต็นเป็นโปรดิวเซอร์คนแรกของ
โปรดิวเซอร์คนแรก
ครับ
ผมเลยในชีวิตที่ออกอัลบั้มแรกเลยนะครับที่ไม่มีใครรู้จักเลยครับช่วงนั้น
ครับ ครับ
<laughs> คือช่วงช่วงช่วงแรกๆของชีวิตแล้วก็พอกลับมาก็มีเพลงให้ฉันดูแลเธอที่พี่เต็นก็มา produce แล้วก็ทำด้วย
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพลงให้ฉันดูแลเธอเนี่ยนะฮะเป็น Song of the Year เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนี่ฟังเพลงนี้นะฮะคุณผู้ชม
ดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จักอะค่ะ
กลายเป็นเพลงสมบัติของชาติไปเลยทีเดียวแล้วก็ถูกนำมาประกอบละครผู้ใหญ่ลีกับนางมาด้วยฮะดัง
ครับ
ใช
มากๆล่าสุดตอนนี้ทราบว่าคุณย้ายบ้านหลังใหม่แล้ว
ค่รับ
ครับ
ครับ
ย้ายมาอยู่ที่
ที่ Music Move Records นะครับซึ่งอยู่ภายใต้ Music Move Entertainment ครับซึ่งซึ่งก็ดูแลโดยก็มีหลายๆศิลปินนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่จุ๊บวุฒินันท์พี่ลมภักดีเป็นคนแบบ
ฮะ
เอ็ม ดี ค่าย
อ่า
ครับผม
ปกติพระเอกนางเอกเวลาเล่นเข้าขากันก็จะเป็นคู่ขวัญคู่จิ้นกันไป
ค่ะ
นักนักร้องกับโปรดิวเซอร์เวลาทำงานคู่กันต้องเรียกว่าโปรดิวเซอร์คู่ขวัญคู่ใจเราจะเรียกว่าคู่อะไรดีฮะคู่หูคู่ซี้
คู่อะไร เออคู่อะไรดี
ครับ
ได้ทุกอันเลยครับยกเว้นคู่ขา
ไม่ควรไม่ควรไม่ควรฮะ
คู่ขาคู่ขา
ไม่ควรฮะยังเช้าเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะใครเลือกใครฮะในการเจอกันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครั้งแรกคุณเลือกเขาเขาเลือกคุณเหตุการณ์เป็นยังไงให้คุณสองคนมาเจอกันได้ฮะ
ครับผม คือ
จริงๆมันคือก่อนหน้านั้นนะครับพี่จริงๆไม่ใช่เจ็ดปีเลยมันนานกว่านั้นในชุดแรกผม
ฮะ ครับ เท้าความไกลกว่านั้น
น่าจะประมาณสักแปดแปดเก้าปี
คือเขาเขาเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่ตอนนั้นอยู่ที่บริษัทแกรมมี่
ครับ
แล้วผมก็ไปเจอเขาที่หน้าลิฟต์ครับเขากำลังเล่นกีตาร์โปร่งอยู่หน้าลิฟต์แล้วว่าโอ้คนนี้หล่อเสียงดีด้วยหลังจากนั้นก็รู้จักกันแล้วก็พอพอรู้ว่าเขามาฝึกที่นี่ปุ๊บก็เลยแบบว่าทาบทามเขาว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรา
ฮะ
produce ให้ไหมตอนนั้น
แสดงว่าคุณเต็นธีรภัคเนี่ยเห็นแววเด็กคนนี้
ครับ
ว่าทรงดีมีของ
ครับผม
น่าจะลองปั้นดูปรากฏว่าโดนเลย
ครับ โดนเลยครับ
แล้วก็ร่วมงานกันมา
ครับ
จนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะมาถึงตรงนี้นะฮะทบทวนความหลังกันหน่อย
ดีค่ะ
จัดงานฮิตระดับตำนานเพลงที่เรารักเราคุ้นเคยให้ฟังกันสักชุดแรก
ครับเป็นเป็นเล่รวมๆสามเพลงมีเพลงใหม่ของของค่ายใหม่ผมแล้วก็
ครับ
เอ่อเนี่ยก็มีเพลงที่ได้ยินให้ฉันดูแลเธอ
เนี่ยให้ฉันดูแลเธอ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพลง
รออะไรล่ะครับเล่นสิครับรออะไรล่ะครับ
อ่า
อ้าวครับ
อ่าเชิญเลยครับมาดูเลยครับ
คำธรรมดา จากคนธรรมดาก็ไม่รู้ว่าเธอเข้าใจมันบ้างไหม มีเพลงเพลงหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าลึกซึ้งพอจะเข้าไปในหัวใจเธอหรือไม่ เพลงนี้ ฉันร้องมันมาจากใจ ฉันร้องเพื่ออธิบายความในใจ ให้เธอวันนี้นี่คือเพลงรักเพลงแรกที่ร้องให้เธอจากใจ ต้องการให้เธอเก็บไว้ เป็นเพลงของเราสองคน นี่คือเพลงรักเพลงแรกจะร้องให้เธอฟังกี่หน ก็ทำเพื่อคนหนึ่งคน และคนนั้นก็คือเธอ และคนนั้นก็คือเธอ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดิน ยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนที่เธอ นั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม แต่บนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู และเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ อาเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ลองว่าอายายา อายายาก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
แม่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ได้ค่ะ
เอ๊ะเพลงล่าสุดเนี่ยหลายคนอาจจะงงๆว่าอันนี้มันเป็นเพลงของคุณสิงโตนำโชคไม่ใช่หรือจริงๆแล้วเป็นเพลงที่คุณเต็นธีรภัคเป็นคนทำ
ค่ะ
ใช่ครับมันเป็นโปรเจกต์ที่แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนจะมีโปรเจกต์ชื่อแจ่มจันทร์โปรเจกต์ก็จะเป็นการแจมของหลายๆศิลปิน
ครับ
แล้วก็เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่คนจะรู้จักเยอะที่สุดก็คือเพลงอาย
อ่าซึ่งคุณสิงโตนำโชคร้อง
ใช่ ใช่ครับแล้วผม
คนก็เลยจำภาพคุณสิงโตนำโชค
ครับ
แล้วคุณสิงโตก็ไม่เคยให้เครดิตเลยนะฮะ
ให้ครับทุกครั้งครับ
เออ
ถือว่าอกตัญญูมากแต่ให้ให้ตลอดนะฮะ
ให้ครับ ให้ครับ
ให้ตลอดเลยนะฮะ
ให้ครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งทราบความจริงฮะว่าผู้ประกาศสาวของเรานะฮะ
อะไรคะ
เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วคุณเล่าเหตุการณ์เลยนะฮะคุณสารภาพเลยดีกว่าฮะ
เรื่องอะไรครับ
พี่แหนมคงจำไม่ได้
จำได้
อ่ะ
ไบร์ทเคยเจอนั่นไงพี่แหนมจำได้เพราะว่าคุณผู้ชมคะไบร์ทจะบอกว่าตอนนั้นมาทำเรื่องเล่าเช้านี้ได้ไม่นาน
ฮะฮะ
แล้วไปเจอพี่แหนมที่เวทีคอนเสิร์ตเวทีนึงแล้วจำได้ว่าวิ่งตามค่ะไปขอถ่ายรูปแล้วประทับใจมากเพราะว่าพี่แหนมเซลฟี่เองตอนนั้นยังเป็นบีบีอยู่
ฮะ
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ป่ะครับ
เลย ใช่
อ่าผมจำได้
นั่นไงเห็นไหมจำได้จำได้
อันนั้นแน่ โอ้โหเรียกว่าวิ่งตามกันกรี๊ดกันเสียบุคลิกเลยทีเดียว
เออแล้วพอกลับบ้านนะรีบเอารูปไปเข้าคอมพิวเตอร์นั่งดูด้วยความปลื้มปิ่ม
เฮ้ยผมดีใจมากเลยขอแต่งงานเลยได้ป่ะครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
ไม่ได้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 
เรื่องนี้นะฮะคุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องสะเทือนใจแน่
เอาล่ะครับ
ฮะ อย่าฮะเขามีมือเปียโนแล้วฮะมือกีตาร์อย่ามายุ่งฮะอย่ามายุ่งฮะ
ล้อเล่นครับ
ชื่นชอบชื่นชอบค่ะ
อ่า
ที่
ชื่นชอบพี่
ขอบคุณมากครับ
สำคัญ
แหนม
ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะวันนี้ทั้งสองคนกลับมานะนอกจากมีเพลงเพราะๆที่เราคุ้นเคยมาให้ฟังกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
โปรเจกต์ใหม่ครับ
ครับ
คุณสองคนกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่กันเป็นโปรเจกต์ของคุณเต็นธีรภัค
ครับ ใช่ครับ
เล่าให้เราฟังหน่อยฮะโปรเจกต์นี้ Simple Man
Simple Man ครับก็จริงๆเป็นเพลงที่เป็นผู้ชายมาถ่ายทอดความรู้สึกของเนื้อหาที่แตกต่างกัน
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนที่มาร้องในชุดนี้คือเขาก็จะมี character ของเขาแต่จริงๆเขาคือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
ที่มีอารมณ์ที่แบบว่า เขาอาจจะคนคนทั่วไปอาจจะไม่รู้อย่างแหนมเนี่ยลุคคุณชายมาก
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีมุมแบบเศร้าเศร้าจริงๆซึ่งซึ่งเราอ่ะจริงๆสนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
เรารู้เลยช่วงที่เขาแบบอกหักอ่ะ สองปีเนี่ยแบบเละ
อืมคุณชายแหนม
<laughs> ผมก็เลยเอาเพลงนี้มาแต่งเพลงนี้อยู่ในโปรเจกต์นี้
ฮะ ชีวิตจริงล้วนๆเลย
ครับ
ก็มีบ้างผมว่ามันน่าจะตรงกับหลายๆคนด้วยครับ
นะฮะ โอ้โหโปรดิวเซอร์บอกว่าประสบการณ์จริงนักร้องมองต่ำเลยนะฮะคุณอย่ามาร้องไห้ในรายการสดนะฮะ
ไม่มี
เช้าเช้าอย่ามาดราม่านะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจาะลึกกันอีกทีว่าเอ๊ะอกหักเป็นอย่างไรนะฮะ
อืม เออครับ
และเพลงในโปรเจกต์นี้ที่คุณแหนมรับผิดชอบชื่อเพลงว่า
ครับ Delete ครับ
ว้า
ลบทิ้ง
คือ
ฮะ
คือพยายามเวลาที่เราบางคนมันอาจจะไม่ได้ถูกลิขิตมาให้ได้คู่กันใช่ไหมฮะแต่มันมันการที่จะ
ครับ
พอจากกันไปแล้วแล้วเราอยากจะ มันจะเก็บคนไว้ในความทรงจำนานๆบางทีมันก็มันก็สะเทือนใจเราก็จะพยายามที่จะต้องลบออกไปแล้วก็แต่มันทำยังไงมันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันเคยมีความรู้สึกดีๆอะไรต่อกันมาเรื่อยๆแล้วก็มันคือผมเป็นคนที่ถ้าเกิดผมรู้จักนันเด็กผมก็ไม่อยากจะถ้าวันไหนที่ต้องตัดออกมันลืมใจจากชีวิตมันทำไม่ได้หรอกมันยาก
ฮะ อืม ครับ แต่ทุกคนที่รู้จักผมอยากตัด <laughs> อยากจะลบไอ้หนวดให้ออกจากชีวิต อ่ะ inner แรงขนาดนี้ครับโค้ช
ฟังตรงนี้รู้สึกจริงมากค่ะ
ฮะเพราะนั้นเดี๋ยวเราฟังเพลงนี้กันนั่นคือ
เออ
ค่ะ
เพลงที่ที่มีชื่อว่า Delete
Delete ครับ
แล้วระหว่างที่เขาร้องเพลงโทษโคไปเคลียร์กับมือเปียโนนะฮะ เรื่องกีตาร์มือกีตาร์นะฮะมา Delete ครับ Simple Man ครับ
ครับผม
ค่ะ
ดึงดูภาพเธอแล้วลบมันไป แล้วหวังว่ามันจบแค่นั้นอยากให้เป็นเพียงแค่ฝันที่มันผ่านเข้ามา แต่ความเป็นจริงที่ฉันเข้าใจแค่ลบเธอไปจากสายตาแต่ภาพของเธอกลับมา อยู่ในใจ ไม่ลืม พยายามไม่รู้กี่ครั้งแต่มันก็ไร้ค่า มีทางไหนช่วยบอกมาให้ลืมเธอ ก็ใจไม่แข็ง ไม่แข็งแรงพอจะลืมเธอสักที ต้องนานกี่ปีจะลบภาพเธอ ออกจากหัวใจ ก็ใจไม่แข็งไม่แข็งแรงพอมันเกินที่ใจจะทนไว้ต้องตายเลยใช่ไหม จึงลบภาพเธอหมดจากหัวใจ ยังจำวันนั้นบอกรักเธอไปให้ฉันดูแลเธอได้ไหมเธอตอบตกลงรู้ไหมหัวใจอยู่ที่เธอ แต่ใครจะรู้เมื่อถึงวันหนึ่งไม่ได้เตรียมใจมาพบเธอเมื่อรู้ว่าเธอจากไป จากไป ไม่คืน พยายามไม่รู้กี่ครั้งแต่มันก็ไร้ค่า มีทางไหนช่วยบอกมาให้ลืมเธอ ก็ใจไม่แข็ง ไม่แข็งแรงพอจะลืมเธอสักที ต้องนานกี่ปีจะลบภาพเธอ ออกจากหัวใจ ก็ใจไม่แข็งไม่แข็งแรงพอปวดร้าวเกินใจจะทนเอาไว้ต้องตายเลยใช่ไหม จึงลบภาพเธอหมดจากหัวใจ คือใจไม่แข็ง ไม่แแข็งแรงพอจะลืมเธอสักที ต้องนานกี่ปีจะลบภาพเธอ ออกจากหัวใจ ก็ใจไม่แข็งไม่แข็งแรงพอปวดร้าวเกินใจจะทนไว้ต้องตายเลยใช่ไหม จึงลบภาพเธอหมดจากหัวใจ ต้องตายเลยใช่ไหม จึงลบภาพเธอหมด จากหัว ใจ
เย้ โอ้โหงดงามเหลือเกินเพลงนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
Delete
ครับ
อืม
แหมมันกระเทือนใจกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
แปลว่า Simple Man เนี่ยนอกจากคุณแหนมรณเดชแล้วเนี่ยคุณเต็นธีรภัคก็มองศิลปินหลายๆคนเอาไว้
ใช่ครับ
แล้วก็เตรียมทยอยมีซิงเกิลต่อไปออกมาออกมา
ครับ
มองใครไว้บ้างฮะตอนนี้
ก็จริงๆจริงๆต่อไปหลายคนแล้วแต่ว่าเอาที่แน่ๆเลยซิงเกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นสิงโตนำโชคครับ
ครับ อ๋อ
เพราะสิงโตนำโชคเนี่ยผมก็เคยเป็น produce ตั้งแต่เขาชุดแรกก่อนที่เป็นสิงโตนำโชคเมื่อก่อนเขาอยู่วงโมโน
ครับ ฮะ
ผมก็เป็นโปรดิวเซอร์
คุ้นเคยคุ้นมือกันดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมสงสัยมากคุณแหนมทำไมคุณถึงชื่อคุณแหนมฮะ
ครับ เรารู้จักกันมานานผมผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมแม่ผมตั้งแบบนี้
สิ่งผมอยากรู้ ฮะ
เพราะแม่รังแกฉันมากเลยชื่อนี้พี่
ฮะตกลงยังไม่มีคำตอบ
คุณแม่ชอบทานแหนมตอนท้องหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ฮะผมรู้สึกว่าเขาคงจะแบบรู้สึกว่าพ่อผมเป็นคนคิดมาหรืออะไรสักอย่าง
ถ้าเกิดคุณแม่ชอบทานแหนมตอนท้องแล้วได้ชื่อแหนมผมควรจะได้ชื่อคองแคลงนะฮะ ดีที่เราไม่ใช่หลักนี้ในการตั้งชื่อนะฮะอ่ะมาถึงตรงนี้ครับทั้งสองหนุ่มครับทั้งนักร้องทั้งโปรดิวเซอร์ฮะฝากผลงานพวกคุณกับแฟนๆเลยฮะรอคอยกันมาหลายปีวันนี้มีงานใหม่มา
คุณแม่ชอบ ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ขอฝากชุดนะครับ Simple Man นะครับก็กับค่ายใหม่ของแหนมที่มาอยู่กับเราด้วยนะครับก็คือ Music Move นะครับ Music Move Record นะครับแล้วก็เพลงนี้ครับเพลง Delete แกฝาก ดาวน์โหลดนะครับดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสอง หนึ่งห้าสองครับ
อ่านะฮะ
แล้วพี่แหนม
ครับผมก็ยังไงผมไม่ได้ออกซิงเกิลจริงๆจังๆมาแบบหลายปีมากครับยังไงก็ฝากซิงเกิลนี้ไปด้วยนะครับเพลง Delete แล้วก็กับค่ายใหม่ผมนะครับ Music Move Records ก็ ฝากเชียร์เชียร์เลยครับ
ครับแหนมรณเดชและเต็นธีรภัคครับและนัก
ค่ะ
ครับ
ดนตรีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุก
ขอบคุณ
ครับ
คนนะครับ
มากค่
ครับครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ะขอบคุณค่ะ
เอาละ
และทั้งหมดก็คือเรื่องเล่าเช้านี้ประจำวันนี้ก่อนจะลาไปแซวนันเองนิดนึงได้ไหมคะวันนี้ตาบวมๆนะไหวไหมคะวัยรุ่น
วันนี้คือมาถึงบอกว่ามาเร็วไปนิดนึง
มากี่โมงฮะ
คือ เมื่อคืนผมค้างที่โนโวเทลเพราะว่าเสร็จ Got Talent ก็เลยกลัวจะมาทำงานไม่ทัน
เออ
ปรากฏว่ามาถึงเช้าไปก็ไม่ดีอีกก็เลยนอนในรถมันก็เลยเหมือนเพิ่งตื่นเลย ก็
ถอดแว่นให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีทางฮะ
<laughs> พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวัน
พรุ่งนี้เจอกันฮะสัญญาว่าพรุ่งนี้จะมาในสุขภาพที่ดูสมบูรณ์กว่านี้นะฮะ
ทั้งหมดคือเรื่องเล่าเช้านี้ประจำวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ก็ใจไม่แข็ง ไม่แข็งแรงพอจะลืมเธอสักที ต้องนานกี่ปีจะลบภาพเธอ ออกจากหัวใจ ก็ใจไม่แข็งไม่แข็งแรงพอปวดร้าวเกินใจจะทนไว้ต้องตายเลย